เขาเป็นผลสายฟ้า
เอ้าก็มันเป็นอ๋อเออว่าผลยาวมันแก้ทางนี่หว่า
กูเล่นในคอมวะไอ้กูต้องหาทางเปิดคอมไม่ได้
ทีนี้
ผู้เล่นแก
เออ
มึงอยู่ไหน
อยู่ไหนผู้เล่นแกอยู่ไหน
กำลังหาทางเปิดคอม
แล้วแกตรงไหน
เฮ้ย
บีมเรามาเรามารวมร่างกันดีกว่าบีม
โน้ตบุ๊กพี่กูเปิดได้เปล่าวะ
ได้
มึงหยุดรวมร่างกันดิ
ทำไม เขาล่างโตเลยเขาล่างมันแทนเลย
เออ เฮ้ย เฮ้ยกูโดนสิง
เขาล่างมันแทนเลย
ไม่ ไม่
เดี๋ยวกูกูทำให้อยู่นิ่งเอาเลยสิงมันสิงมัน
ไม่ ไม่ มันสิงกูไปไอ้สัตว์
ทำไมวะ
ยังไม่ได้สิงเลย
แล้วทำไมกูบังคับตัวเองไม่ได้อ้าวบังคับได้ละ
วัดทำไมสิงไม่ได้อะ
ไม่ไม่เขากดรูรู
อ๋อเอาใหม่
แต่กูทำให้วิญญาณมันเข้าร่างจริง
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลยบีมสิงมัน
เฮ้ย ไม่แย่แล้ว
สิ่งมันซิสิ่งมันสิ่งมัน
หลบหลบหลบ
ตัดตัด
อ๋อต้องกดทีนึงแล้วก็กดเนี้ยว่ะอ๋อต้องชนต้องชนลืม
ตัด ตัดไม่ได้ติดคูลดาวน์อ๋อนี่เรียบร้อยโดนยึดล่างละ
เฮ้ยไอ้คนตัดเดี๋ยวกูฆ่าทิ้งแม่งเลยมึงจะตัดอะไรกูนักหนาวะ
กูไม่ได้ตัด โอ้โห
มึงกลับร่างตัวเองหน่อยนี่นี่แก้ทาง เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเออไปละ
กูลองเปิดโน้ตบุ๊กพี่กู
แต่
เอาจริงดิ
เฮ้ยกูมีสแตน
เฮ้ย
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 อะ
นี่ไงตาย
อันนี้ใครอะ
สายฟ้าผ่า
อะกูแย่ละ ไม่เอ้ยสุคุน่าจะตายอะเนี่ย สุคุน่าตายอะ
ไปละ
มันหนีไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
สุคุน่าเกิดใหม่
ต้องการเปิดคอมพี่กู
เมื่อกี้ยังไม่ได้เอาจริง
โต เก่งจริงอ่ะว่าท่านี้ให้ได้
เฮ้ย
มาดิ
เครือบหาคิ
ไหน
ท่าอะไร
ท่าไหนมึงจัดมาเลย
เมฆหมอกและสายลม
เฮ้ย
เออก็ไอ้ท่านี้แหละท่านี้แหละ
เฮ้ย
มาเลย
อะ
เชือกร้อยเส้น เอ็นร้อยหวาย
มาเลย
มึงปิดดิ
มึงไปใช้สักทีวะกูไปละ
งดนะ
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มึงมึงมึงรับให้ได้มึงรับให้ได้
เฮ้ย
ชาร์จนะ เต็มที่ ตายซะ โดนไปหมดเลย
เฮ้ย กูโดน
คอมโบเนี่ยพอดีถ้าฆ่ามึงเยอะนี่มันตายเลยเนี่ยมึงต้องไปฟาร์มเงินมาสุ่มเดี๋ยวแบบตุ้มเดี๋ยวหายไปเลยเสียดายผล
เฮ้ยหัวสายฟ้าข้างหน้าใครหัวสายฟ้าข้างหน้านะใคร
เฮ้ยนี่นี่นี่
ข้างหน้านะใครข้างหน้าใคร เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไปบริลองอ้าว
อ๋อ อ๋อ
อะ
มันโดนบีมตายเลยอ๋อเออฮูลินอันเนี้ยแกอยากได้ไหมแกลองปาใส่ฮูลิน
ดู ดู
หลบไม่ได้ด้วยฮา
อะไรอ่ะ
กูปา
คิหลบไม่ได้
เฮ้ย
ใส่หัว
สี่แสนสี่แสนสี่แสน
เฮ้ยอยากได้
กลางอาณาเขตอุ้ยเอ๋เฮ้ยฟูกะ
ปา เฮ้ยไม่ไม่ไม่
<laughs> ฟูกะ
เว้ยถ้าผลดังผลดาวก็ไม่โดนเนินไอ้สัตว์
แรงไหมโต
จี๊ดใหม่
โอ้โคตรเกิน
อุ้ยเอ๊ะแรงอยู่นี่สามร้อยอ่ะ
โอ้ย โอ้สามร้อยรัวๆเฮ้ยเฮ้ยแรงอยู่เนี่ยสองพัน
แต่ก็ไม่แรงเท่าท่าเนี้ย
แล้วแล้วแล้วมึงเอา stun ไปแลกแลกกับ damage มันคุ้มไหมเนี่ยไอ้เหี้ยขนยางต่อยแรงกว่าเยอะเลย
โคตรปัญญาอ่อนเลยอ่ะเมื่อก่อนเดี๋ยวกูปั๊บปั๊บงี้กดรวบขึ้นฟ้าแล้วกูต่อยจะ
ต่อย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 ตายหมดเลยอะโดน nerf ละ
แต่มัน combo กับผลแสงได้ใช่ไหมเบม
ไม่รู้มันต้องปุ่มไงวะ
ไม่ก็ที่กระโดดมัน
setting ไง setting
ที่กระโดดคือมันรวบมันรวบงี้ขึ้นฟ้าแล้วมันก็ว้าไปตีกันใช่ไหม
ตอนนี้เมื่อกี้หมื่นหกตอนนี้เหลือหมื่นสอง สี่พัน
อ่ะ
มันโอ้มันก็ไม่ค่อยอาบมันก็ไม่ค่อยแรงอ่ะ
อ่ะเด็กน้อยตาย โต้
มันไม่น่าตายวะ
ท่านี้แรงกว่าโต้
โอ้ยฟาร์มโยรู้ละเดี๋ยวมา
ลองผมโดนเนื้อมึงดูผลเควสเป็นตัวอย่าง
เออผลเควกอะไม่หนุกเลยอะเล่นผลเควกไม่หนุกเลย
เออว่ะ มันเป็นที่อะไรวะผลเอาหรือหาโป้มึงกี้มันได้ง่ายนี่ไง
เออแล้วฟีนิกซ์โดน buff อย่างเดียว
เออ
เออ
กูจะกดอะไรวะกูจะกดอะไร
แต่กูเสียดายผลฟีนิกซ์กูอะโต้ทำไมมันต้อง bug หายด้วยวะ <laughs> เพราะมึงอะมึงไม่เตือนกูให้กูอย่าใช้ผลได้เล่น เปิดประตูไม่ได้บิมเปิดประตูไงบิม
อ๋อ เขาชัวร์ครับก็ไปกันเลย
โอเคเขาก็ warp เข้ามาข้างในอ่ะ มันรู้เหรอมันไม่ให้ warp
แกว่าไม่ได้ใช่ไหม
แล้วไง ข้ามีโอเปะ ห้า วาดิโต เดี๋ยวเปิดประตูให้ เปิดไม่ได้ทำ
ไม่กูชิปล็อกไม่ได้วะ
มันทำไม่ได้กูลองละ
มันชิปล็อกได้ไหม
นี่ไง cannonball คุณปลดล็อกกระสุนปืนใหญ่
แม่งเป็นกราฟอะไรเงี้ย
กดปุ่มละเอ้ากดปุ่มแล้วประตูเปิดได้โอเคเฮ้ยโต้ monster เต็มเกาะเลย
ได้ตังค์ไหม
ไม่รู้
อ่าถ้าเกิดให้
แล้วทำไมมันตายวะกูยังไม่ได้ฆ่ามันเลยเฮ้ย
ทำไม damage ทำไมเลือดมันลดอ่ะเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้อ่ะ
แต่มันสายฟ้านั้นออกไปแล้วออกมา
เฮ้ย ตัวละหมื่นเหรอ ฮะ เดี๋ยว
ค่าหัวกูเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เอ้ยตัวละพัน
หน่วยสิบร้อยพัน
ไอบิมตัวละพันบิมตั้งค่าดิ
เอ้ยไอ้ปลาขโมยปลา
อ่า
เอาไปขายเลย
ขายไง
อันนี้ตะเกียบมันคืออันไหนวะ
ได้ห้าร้อยอันที่สังเกตเปิดเปิดไปที่
ตัวอา
setting อ่ะเลื่อนเลื่อนหาคำว่า oscillation ต่อจากฮาคิเห็นปะในตั้งค่า
อ๋อ
ตัวอะไร
อ๋อตัวอาร์นี่หว่า
เขาตั้งไว้ตัว R
กดค้างได้ที่ไหนเกมหลอกเหรอ
ใช่เหรอ
เอ้ยบอบออะไรไม่รู้เดี๋ยว
บอจุติ
แลลี่
แรลี่ด้วยเฮ้ย
ไปถ่าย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 รูปไว้แบบ
ถ่ายรูปไว้
เอาแบตกูหมดแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ต้องถ่ายหรอกมันอยู่ในคลิป YouTube ตลอดกาลแล้วปะไปกันเถอะ
เอาคือแกอัดคิวไว้เหรอ
ใช่เขาจะลง YouTube
โอเค
เฮ้ยมีคนไปกับเราด้วยถ้าเขาเหวี่ยงหินใส่มันจะโกรธไหมอะ
ไม่โกรธหรอก
วี่เข้าหัว
แบบ กระสุนรุ่นใหญ่มาจากไหนไม่รู้
ทำยังไงให้เกมกลับมาวะ
ไม่รู้อ่ะ เปิด
โปรโมทไง
เราเออลง YouTube อะดังละแล้วมีคนกลับมาเล่นแล้วก็ไม่เล่นละขี้เกียจฟาร์ม
เกมคนไม่เล่นมันจะมาดูทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมีแหละเนี่ยเนี่ยแล้วก็แบบเนี่ยแล้วแล้วพอมาเปิดเกมมาใช่ไหมก็จะฟาร์มไปแล้วก็จะบอกว่าไม่ฟาร์มละออกเกม โอ
อุ้ย
้ย
ตกแรงแล้ว
เอ้ย
ฝนตกอ่ะ
ไม่มันเอเดทอใส่หัวกู
เอ้ยเปิดกันดีกว่า
แกกล่องอะไร
ผลบิน
เออมันรถปรับใหม่อะแกลองกินไหม อะไรไม่อะ แกอย่าให้ monster มานั่งเรือนะเดี๋ยวเขาเอ้ย เอ็น พี ซี ใหม่
เอ้ยอาจจะเป็นของ
แกหยุดฝ่าที่เขาจะตัน
ลูกแก้ว
อะแซมเหมือนเดิม
อันนี้มันเอาไว้ซื้อเนี่ย
เดี๋ยว ไม่มันซื้ออะ Robux อะกดแล้วเป็น Robux อะ
สรุปมันคืออะไร
ว่าละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น Robux
คืออะไร
เข็มทิศประหลาดมันเขียนอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันจะเข็มทิศได้แรงร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้ากดคูซื้อสิบอันอะซื้อไม่ได้ Robux มากเกินไปอาจจะได้ ultra rare มันบอกว่าแกอย่าเพิ่งขยับนะมันบอกว่า compass ประหลาดนี้มีหนึ่งในห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ผลที่มีออร่าแล้วก็เป็น อ๋อก็คือมีโอกาสเป็นผล ultra rare กับผลผลเออมีโอกาสผล
ผลตื่น
rare ผล ultra rare มีออร่าคนตื่นใช่
แล้วมันได้เข็มเดียวแล้วโคตรแย่
เออประเด็นคือได้เข็มเดียวผลเดียวแค่นี้อ่ะหนึ่งหมื่น Robux แย่แล้วเข้าไปไม่ได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันกดแผ่นน้ำแข็งแล้วก็วิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย common box
เฮ้ยกูสุ่มได้ไซส์บอกธาตุน้
ผลลอย <laughs> เอ้ยผลลอย melee สองซอสสอง defense หนึ่งเก็บเลย
ำทำไมไม่เป็นลมวะมึงจะมาเป็นน้ำทำ
เอ้า
เขาเห็นแกทิ้ง
ใช่เหรอ
ลงไปใต้น้ำแล้วแกลองดำไปดูดิ
กูกดเก็บเออ <laughs> กูเก็บผล
เปาแกลองดำดำไปดูอ่ะมันมันยังเก็บได้อยู่
ได้ ได้เขาเชื่อ เก็บได้ไหมมึงก็โดนหลอกเอื้อ
กูก็ยังรอดอยู่เฮ้อเป็นแผนขโมยผล
ลืมท่าทำมาหากินเลย
นี่หลุดอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ปิดแล้วปิดแล้วปลอดภัย
เขาเยี่ยปอเรียกกูมาถ่ายรูป
เอ้า
อ่ะ
ตายเพราะอะไรอ่ะคิดว่าแสงไม่ใช่เหรอ
แกควักหัวใจมันอะ
เอออันแกก็ตายเลย
ไม่นะหัวใจของฉันถูกเปาขโมยไปละ
ใช่ใช่ต้องต้องใช้ในคลิปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมัน เออรีวิว skill ครบยังวะ
ยัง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 มามา
เอ้ยยังยังยังเหลือท่าหนึ่ง ปะก่อนออกรีวิวทุกท่า
เรามามายืนให้เท่ๆเท่ๆเท่
ได้
อ้าวมึงจะไปกันน่ะเหรอ
ไปไหน
มันจะออกแล้วหรืออะไร
ใช่จะออกละ
เปาพร้อมนะพร้อมถ่ายรูปไหม
พร้อมพร้อม
เราจะหันหน้าไปทางไหน
ทางไหนก็ได้อะเพราะนี่คือคลิปวิดีโอเกดเรา
ข้างหลัง อ่าข้างหลังบ้านเหรอโอเค
ได้ เท่มากแต่ว่ามันจะ
อ๋อ มันใหญ่ไป
แต่ว่ามันจะอยู่ในคลิปอะ
เอางั้น
เฮ้ยแย่แล้วกูเอ้ยมันจะอยู่ในคลิปไอ้ยแก้ทางด้วยลูกบอลอ่ะไม่เห็นแก้ทางเลย
โอ้แปดพัน
ทีนี่ โอ้กูตายไม่เกิด ขอบคุณที่ดูจนจบ คลิปหน้าต้องดีกว่านี้ มั้งนะ